มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุตุประกาศเตือนพายุฤดูร้อนฉบับสุดท้าย วันที่ 13 พฤษภาคม 63 ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ฉบับที่ 17 ลงวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่และยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในภาคเหนือ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พะเยา แพร่ และน่านค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ รวมถึงฟ้าผ่า ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่านะคะสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ อันหนึ่งนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันนั้น มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ และเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนล่างในระยะต่อไปค่ะสำหรับพายุโซนร้อนหว่องฟงนะคะ บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะของอากาศประเทศไทย ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ www.tmd.go.th หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ประกาศณวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 ประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ค่ะ ลงชื่อนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ